น้องที่รักวันนี้ก็จะแกงเผ็ดเอ็นแก้วนะคะเพื่อนๆ มีพริกแกงใส่สามช้อนโต๊ะนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็หมูค่ะนี่ค่ะหมูหมูเอ็นแก้วนะคะ เราก็จะไปตุ๋นหมู ไปผัดหมูต้มหมูเขียวหมูไว้ก่อนพี่น้องแล้วเราค่อยมาทำอย่างอื่นนะคะ ไปเราไปทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันกะทินี่นะคะน้ำมันมะพร้าวคือกะทิเนาะ ใส่ลงไปผัดเครื่องก่อนค่ะสองร้อยห้าสิบมลไม่เอามันเยอะใครชอบมันก็ใส่เยอะได้นะคะ แต่นี้เราไม่ทำเยอะเราก็ใส่กะทินิดๆหน่อยๆพอค่ะเพื่อนๆแล้วก็ผัดกะทิให้มันหอมๆก่อนนะคะ ก็เคี่ยวหมูไว้เขาไปเตรียมผักนะคะ พริกแกงโขลกเองใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ เวลาจะใช้ก็ค่อยมาทำที รวนหมู ให้มันไปเปื่อยก่อนแล้วค่อยมา ปรุงเครื่องนะคะ ใส่ผักปรุงเครื่องเนาะ เราก็หยอดกะทิเรื่อยๆนะคะ เครื่องแกงจะได้ไม่ไหม้นะคะ ก็เอาหมูลงค่ะหมูลงไปผัดนะคะ อันนี้หมูเอ็นใช้เอ็นแก้วหมูนะคะ เราก็เติมน้ำนะคะ ต้มหมูไว้ก่อนค่ะให้หมูเปื่อยๆค่อยมาปรุงนะคะ เครื่องแกงเขาหอมมากค่ะ ต้มหมูไว้ก่อนนะคะ แกงใส่พริกหวานสามลูกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหัวละพาหัวละโพเอาแช่น้ำไม่นานเกินไปช้ำหมด แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะพริกหวานสาม สามลูกนะคะ พริกหวานค่ะ แล้วก็จะมีเกลือเครื่องปรุงนะคะ มีผงนัวค่ะ ชูรส แล้วก็มีน้ำปลา มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆที่ต้องใส่ค่ะ พริกหวานนี่อร่อยนะเพื่อนๆ มีประโยชน์ด้วยค่ะ เขาน่าจะปลูกจากทางจีนเนาะ ปลูกทางไทยนี่มัน ปลูกไม่ได้หรอกหน้านี้ อากาศมันร้อน ผัดก็อร่อยค่ะ พริกสามสีเนี่ย ผัดก็อร่อย แกงก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เด็กๆก็ทานได้นี่แหละ เด็กทานผักไม่เป็นนี่ทานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราไปแกงกันนะคะเพื่อนๆ ไปพริกอย่างงามเลยค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ช้อนโต๊ะค่ะเกลือ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะพอก่อนนะคะ ถ้าเขายังไม่ได้เราค่อยเติมนะคะ เค็มแล้วมันจะยุ่งนะคะ ผงนัวก็ประมาณครึ่งช้อนชาพอค่ะ น้ำตาลช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ พริกนี่อร่อยมาก ผัดก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ใครชอบผัด อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวใบมะกรูดโรยไปค่ะ โหระพาทีหลังค่ะ โหระพาดีๆเอาไปแช่น้ำไว้ลืมไปเพื่อนๆช้ำหมด ต้มไว้อีกประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อนค่ะ ได้ไหมรสชาติ พอดีเลยเพื่อนๆ พอดีค่ะ อร่อยมาก รู้สึกมันจะเผ็ดไปนิดเผ็ดน้อยไปนิดหนึ่งก็เลยหั่นพริกนี่ไปใส่อีกค่ะ จะได้เพิ่มความเผ็ดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็กะทิราดนะคะเพื่อนๆ ก็จะยกลงก็ราดกะทิค่ะจะได้รสรสเข้มข้นอร่อยนะคะ อร่อยค่ะลองทำนะคะเห็นไหมเข้มข้นเลย พอเพิ่มกะทิแล้วชิมอีกทีน่าจะอร่อยเพิ่มพริกเข้าไปกับกะทิอร่อย อืมอร่อยมากค่ะ เผ็ดนิดๆเค็มหน่อยๆมันหน่อยๆลองทำนะคะ อร่อยค่ะ เสียดายแต่ผักช้ำหมด <laughs> ก็แช่น้ำจนช้ำหมด อร่อยมากลองทำค่ะ เอ็นแก้วเห็นไหมคะ เอ็นหมู แล้วก็มาแกงใส่พริกหวานโอ้โหอร่อยลองทำนะคะเพื่อนๆใครไม่ลองไม่เคยลองทำนะคะ อร่อยมากค่ะ แกงเผ็ดเอ็นแก้วใส่พริกหวานอร่อยค่ะพริกก็ปั่นเองนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆลองทำไม่ยากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ